โอ้โห เฮ้ยสอง กด X กับกด Shift ในการดีป่ะ ไม่ใช่แนวที่ถนัดเลยเนี่ย เข้าใจอารมณ์ของการขี่บิ๊กไบค์เลยไหม ไลฟ์สตรีมสดทุกวัน 2 ทุ่มที่ NimoTV อย่าพลาดนะครับ ก็รู้สึกว่า Y8 นี่ก็จะปิดตัวลงในสิ้นปีแล้วใช่ไหม <laughs> Y8 ปิดตัวลงในสิ้นปีแล้ว โอ้โห คือแบบเอาจริงๆเลยนะ คือต้องเท้าความก่อนเลยว่าพี่เล่นมาตั้งแต่ตอนช่วงปี 2011 แล้วอะ ตอนที่แบบที่พี่แบบอายุ 12 ขวบอะ <laughs> เกือบ 10 ปีแล้ว <laughs> ซึ่งมันก็มีเกมหลากหลายเกมให้เล่นเนาะ แล้วก็แบบว่าเล่นคนเดียวมันก็สนุกอยู่แล้วเนาะ พอเล่นกับเพื่อนเล่นกับพี่กับน้องอะไรนี่ก็ยิ่งสนุกกว่าเดิมอีก โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นแบบแรกแล้วกันนะ win.io โอเคบัตรเมา อันนี้ผมก็เล่นอย่างมัน มันต้องกระโดดแหละ ต้องกระโดดหลบอะเฮ้ย ปืนไม่โหลดวะ ฟังก์ชันปืนไม่โหลดเยี่ยมเลยครับ โอเค โอ้โหกระตุกกระตุกโอเค หลังจากนี้น่าจะลื่นยาวแล้ว มา ผมทำ เฮ้ย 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 กระโดด กระโดด กระโดดติ้งดึง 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 เฮ้ย โอเค ฟอสวอม ไม่มีใครเข้าโซนเลยเว้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้ย ลูกซองนัดเดียวจอดเลยเว้ย นะแบบน้ำแข็งหน่อย ให้มันเข้ากับธีมคริสต์มาส ชนะสักตาหนึ่งนี่ไม่น่ายากอะ เฮ้ยแต่ก็เล่นน้อยจ้า เอ้า เฮ้ย โอ้ยโอ้ เสียงจากตรงนั้น เสียงมันดังจากด้านขวา เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอ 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 เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ใครก็ได้อยากเล่นปืนอื่นเนี่ย เออแม่ง โอ้ย ลากหัวคมๆเลยพี่ มันลากจนลื่นแล้วเนี่ย gameplay มันก็ไวจริงอะ นี่ double kill เฮ้ย เอ้ย เอ้ยขอท้าคิวขอท้าคิว โอ้ย โอ้โห เฮ้ยสอง เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย เออลากหัวคมๆ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะไรจะมาอีกไหม โอเคมาด้านซ้าย อุ้ย เฮ้ยเปิดโปเฮียเปิดโป overtime แล้ว เฮ้ยเอ้า สวย เออ มันวิ่งได้แค่นี้เลยเดียวโอ้อะไรวะวิ่งไม่ได้ เออ ทำไมไม่ให้ใช้ปืน ให้ใช้ปืนหน่อย โอ้โห แม่งกัดขวางมาให้กูได้ที่หนึ่งจะชัดเลยดีกว่าตัวเกมอ่ะ เออ โอ้ชนะที เก็บไปทั้งหมด17 คิวนะก็ถือว่าพอใช้ ไม่ได้ดีเลิศ นะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นมินิเกมอันอื่นเลยฮะ เอาแบบแรกก่อนแล้วกัน มีรถให้เลือกด้วย เกมนี้เป็น Rally Point 3ไปตัดเล็บใช่เอาเริ่มเลยเหรอวะ ออกเรื่อง ดิฟใช้ X กับ กด X กับกด Shift ในการดิฟเหรอ ภาพโอเคอยู่นะเนี่ย โค้งมันดีฟง่ายเกินไปเปล่าวะ เอาคันนี้ดูดิ ดูว่าได้เล่นโหมดออนไลน์แข่งกับคนอื่นได้อีก นี่มันเกมเอาไว้ทำให้เด็กเล่นชัดๆเลยนี่หว่า เริ่มยากขึ้นละ มันทางมันมองยากมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าอันนี้มันก็ไม่มีอะไรอะเนี่ย ป้าเดี๋ยวเล่นไปเล่นอย่างอื่นแล้วกัน เล่นอันนี้พี่ Fireboy and Better Girl in the Capital Temple โอ้โห ชื่อโคตรยาว มันเป็นเกมยังไงนี่ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ แล้วมันเล่นยังไงเนี่ย เคย เดี๋ยว ไม่เคยแล้วน่าจะคุ้นๆอยู่นะ คุ้นๆอยู่อะแต่แบบมันเล่นไม่เป็น <laughs> พี่น่าจะเล่นไม่เป็นนะ โอ้โห ในสองคนเนี่ยนะ ไม่ใช่แนวที่ถนัดเลยอะเนี่ย ไฟโดนลาวาได้ น้ำโดนน้ำได้ โอเค เอ้า จะบอกเล่นมันวะ เออ <laughs> โดนน้ำเขียวไม่ได้ เข้าใจละ โอ้ย มันจะเปลี่ยนเกมอื่นดิ Turbo Moto Racer หลบสิ่งกีดขวาง หลบรถแต่เอาง่ายๆ ฝึกการเป็น biker อ๋อ ต้องดูด้วย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค มีฟ้าฝนคะนอง เข้าใจอารมณ์ของการขี่บิ๊กไบค์เลยไหม คือแบบมันต้องปาดอย่างเดียว มันต้องรักษาความเร็วด้วย โอ้ย สวัสดีนะ <laughs> ดีนะที่มัน เอ้ย โอเค ดีนะเกือบทิ่มตูดเขาแล้วแต่ไปเบียดเขาเฉย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดจบ live stream ไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมนะ ใครที่เพิ่งมาดูใหม่อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน live stream ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ